เป็นไงบ้างเออ
พวกเรา
ไวมากเลยค่ะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยแป๊บเดียว9ปีแล้ว
อืม
ค่ะ
อะฮะ มันพิเศษยังไงบ้างครับสำหรับ 9 ปีของเราเลย
<chuckles> มันนานจนเรารู้สึกแบบ มันไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายค่ะก็กินข้าวปกติ
เออ
ธรรมดาวันหนึ่งก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นวันที่พิเศษอะไรมากมายค่ะ
อะฮะ แต่ภาพที่ออกมาคือมันก็
แต่ก็มีการถ่ายรูปลูกโป่งลูกโป่งใด
เออมีการถ่ายรูปมีอะไร
อ๋อ
เออ
ลูกโป่งก็คือมีรายละเอียดว่าแบบว่าเป็นหัวใจ9ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนแซวบอกว่าความ
เป็นการสื่อความหมายอะไรมีไหมคะ
เออ
ไม่มีก็คือสื่อว่า9 ปีแล้วค่ะ
9 ปี เขาบอกความหวานไม่ลดลงเลย9ปีแล้ว
<chuckles> ก็มันเราคบกันเหมือนเพื่อนน่ะค่ะให้แบบว่ามีอะไรก็แบบแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้หวานขนาดนั้นรูปมันอาจจะดูหวานเฉยๆ
อะฮะ ตอนแรกนึกว่า โอ๊ย จะมีแบบคุกเข่าให้เราเห็นเสียแล้วตอน
เซอร์ไพรส์หลายคนแบบ
อ๋อใช่ทุกคนก็แซวเพราะว่าแบบเห็นแหวนเห็นอะไรเงี้ยเหมือนแบบที่ถ่ายคือเหมือนเก็บเป็น
แรก
moment แต่ว่าไม่ใช่ของขวัญที่ให้กันในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานจนโดนแซวหรือยังครับพี่มิ้นว่าแบบเมื่อไหร่จะถึงเวลาสักที
คน โดนถามตลอดเลยค่ะ <chuckles>
แจกการ์ดเลยไหมครับ <chuckles>
ยังค่ะตกใจเลย
คุยกันบ้างไหมคะเรื่อง
เอ่อ
อาคุยแล้ว
คือคุยกันเองอะ
คุยแล้วแหละ
<chuckles> ไม่ใช่
แล้ว
คุยกันเองยังแบบยังไม่เคยมีการคุยแต่แบบทางครอบครัวก็มีถามกันบ้างแต่ว่าแบบเหมือนเรายังรู้สึกว่าเรายังเด็กอะเรากับกันเองยังไม่เคยคุยว่าแบบอยากมีครอบครัวเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่บ้านก็คือทั้งสองฝ่ายก็จะถามว่าแบบจะแต่งหรือยังเหมือนที่คนอื่นถามมากกว่าค่ะ
อา
คือครอบครัวเร่ง
ไม่รู้เขาอาจจะคิดว่าแบบเออคบกันมานานแล้วด้วยอายุอะไรหลายๆอย่างแต่สำหรับตัวมิ้นยังคิดว่าเรายังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องศึกษากันอีกอะค่ะ
อะฮะแต่ได้ข่าวว่าเออ
มีข่าวลือว่ามิ้นกำลังซุ่มเตรียมงานแต่งอยู่
เออ
ไม่ใช่ค่ะซุ่มกับพี่ผาเตรียมทำอีกโปรเจกต์หนึ่ง
อ่า
ที่เขาใหญ่ค่ะ
อะฮะ ไม่ใช่งานแต่งอะไรยังไง
เออไม่ใช่งานแต่งอะไรอย่างงี้มิ้น
ไม่ใช่งานแต่งค่ะ
เห็นที่บอกว่าคุยเรื่องสินสอดแล้วไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ค่ะคุยคือมิ้นท์กับพี่ผากำลังจะเตรียมทำโปรเจกต์หนึ่งเร็วๆนี้อีก6เดือนก็เลยแบบว่าซุ่มไปดู ที่เขาใหญ่เฉยๆแต่ว่าไม่ใ
อะฮะ
คือ
ช่เรือนหอ
ยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องงานวิวาห์หรือว่าสินสอดทองหมั้นอะไรยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
คือพ่อแม่ฝ่ายชายยังไม่ได้เข้าไปคุยกับครอบครัวเรา อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่อย่างงั้นใช่ไหม?
ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
ไม่ใช่แบบว่าเราแบบเลิกดีอะไรใช่ไหมพี่มิ้น
ฤกษ์ดี
เออรอเขาเลิก
ยังไม่มีค่ะแต่ถ้ามีต้องเดี๋ยวนั้นอันนั้นข้ามขั้นไปเลิกเดี๋ยวเราเอาคุยกันเบื้องต้นก่อนดีกว่าค่ะ
อะฮะ
เวลาเห็นแบบคู่เพื่อนแก๊งอย่างพี่มิวแบบเนี้ยตอนเนี้ยใกล้มี baby แล้วเราแบบยังไงบ้าง
มีน้องแล้ว
ก็ยินดีอะค่ะก็รู้สึกว่าใช่เขาถึงเวลาที่แบบ ต้องมีแล้วอะไรเงี้ยแต่ของเราพอกลับมามองเรายังรู้สึกว่าทั้งตัวเราตัวพี่ผาด้วยยังเด็กเด็กในที่นี้คือเหมือนเรายังมองอนาคตกันไม่ถึงตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
เราคุยกันเรื่องแบบกำหนดระยะเวลาไหม
ยังไม่
ไม่ตัวมิ้นท์กับพี่ผายังไม่เคยคุยกันเองเลยค่ะว่าอยากแต่งเมื่อไหร่อยากมีครอบครัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะคุยกันเป็นเรื่องของการทำงานเพราะมิ้นคิดว่าการที่เราจะสร้างครอบครัวได้เนี่ยพื้นฐานชีวิตเราต้องดูแลตัวเองกันให้ได้ดีก่อนค่ะ
ตอนนี้เราคุยกันยังไงบ้าง
ก็คือตั้งใจทำงานอย่างเดียวเลยค่ะก็คือแบบ plan ทำธุรกิจด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนสร้างแบบ
ยังไม่
สร้างอนาคตไว้ให้ตัวเอง
รากฐานอนาคต
ก็เรียกได้ว่าก็เหมือนเราก็พยายามสร้างตัวเองให้มั่นคงเขาก็ต้องสร้างตัวเขาให้มั่นคงก่อนที่จะเริ่ม
อืม
step ต่อไปค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วทำไมเขาถึงมองว่าเราแบบว่าซุ่มเตรียม
ภายในปี 2ปี
เออเตรียมแต่งอะไรอย่างงี้มิ้น
แต่งอะไร
อาจจะ เห็นว่าเราแบบหลังๆคือไปเขาใหญ่ก็คือไปดูที่เพื่อทำโครงการที่บอกว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดโครงการใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเห็นว่าแบบเอ้ยเราไปเพื่อไปดูที่เยอะในโบนันซ่าแต่จริงๆอ่ะไม่ได้ไปดูที่เพื่อทำอะไรเพื่อจะมาทำงานกันค่ะ
คนก็คิดว่าเป็นเรือนหอเนาะ
เออ
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ปี 2ปีนี้ยังไม่มีข่าวดีใช่ไหมคะ
งงกับข่าวอะไรไหม
ตอบไม่ได้
งงกับข่าวอะไรไหมมิ้นเหมือนเราถูกจับตามองว่าเหมือนเออจะแต่งหรือไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ตอบไม่ได้ คือมินว่ามันก็ไม่แปลกที่ทุกคนจะมองเพราะว่าเราก็คบกันมา9ปีแล้วมันก็เป็นระยะเวลาที่นานนะคะก็ไม่แปลกที่ทุกคนจะถามเข้าใจ
อะฮะใจอ่อนยังคะ คนถามเยอะ ทั้งสื่อก็ถามเอย
ยัง
คนรอบข้างก็ถาม <chuckles>
ไปถามเขาดีกว่า
อา
ค่ะ
แต่ที่บ้านเราเริ่มมีคุยๆกับเขามั่งไหมคะ
ไม่คุยเลยค่ะคือไม่ได้คุยกันคือคุณพ่อพี่ผาก็ถาม
ไม่คุยเลย เออ
คุณพ่อมินกับคุณแม่ก็ถามว่าแบบ ก็เหมือนพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกว่าคบกันแล้วเป็นยังไง
ไม่ใช่ผู้ใหญ่แอบไปคุยกันด้วยแบบเฮ้ยยังไง
คิดถึงสเต็ป ไม่น่านะคะไม่น่านะคะน่าจะต้องรู้
แล้วถ้าเขาเซอร์ไพรส์เราพร้อมไหม
เออเซอร์ไพรส์เราพร้อมไหมมิ้นนะตอนนี้หรือว่า
ยุคนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างนั้นด้วยเหรอ
มีแบบคุกเข่าอะไรพี่มีน
เออมีเธอ เห็นปุ๊บ
โอ๊ย
เราพร้อมไหม
นั่งกินยำอยู่ขอเลยนะ
ไม่อะไม่เอาอะอย่าทำ <laughs> ไม่ได้ต้องขอเตรียมใจก่อน
เออ
กลัวรับมือไม่ไหวเหรอ?
ไม่รู้ว่ามินว่ายุคนี้มันต้องคุยกันก่อนสำหรับมินนะ
อาโอเค
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ะ